ตัวฐานสร้างร้าน พวกเหล็ก พวกผนัง พวกไม้กระจกอะไรต่างๆ
สนนราคาโครงสร้างอะปอเท่าไหร่
ถ้าไม่รวมค่าช่างนะ อยู่ที่ประมาณ
ว่างก็ไปทำอะไรก็ได้สวัสดีครับเราอยู่กันที่เมืองทองธานีนะครับวันนี้ผมจะพามาดูการเปิดธุรกิจร้านกาแฟสุดคูลนะครับในงบประมาณที่ต้องบอกว่าทุกคนก็เปิดได้แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าออกมาสวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน yummyb แล้วผมจะพาไปดูเจ้าของร้านหนุ่มสุดหล่อนะครับนี่พี่ปอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำร้านหน่อยครับอันนี้คือ
ก็ร้านผมเป็นร้านกาแฟสาย slow bar ครับ ก็
อ่า
ทุกอย่างใช้เป็น manual หมดครับผม เลือกเมล็ดได้
อันนี้เราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะปอไอ้พวกนี้มันคืออะไรบ้าง
อันนี้เป็นตัวเอาไว้สกัดช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยยี่ห้อแฟร์ครับโอ้เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยตอนนี้
อืม
home user ใช้กันเยอะมาก แล้วก็ได้คุณภาพช็อตเอสเปรสโซ่ที่ค่อนข้างดีครับผม อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟครับยี่ห้อนิชซีโร่ครับเอ่อตัวนี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นแค่ที่ปั่นฟองนมเอาไว้ท็อปปิ้ง
อ่า
พวกเมนูโกโก้คาปูชิโน่ ส่วนนี้เป็นกากาตั้งอุณหภูมิครับ เอาไว้ drip กาแฟเซตอุณหภูมิอย่างที่เราต้องการได้ แล้วก็พวกนี้ก็อุปกรณ์บาริสต้าทั่วไป
อ่า
ครับผม แค่นี้เปิดได้แล้วครับ
ปอทำอะไรให้เรากิน
อันนี้เป็นคอสตาริกาโมซาร์ทครับ
อืม
จะออกผลไม้จะออกเบอร์รี่หน่อยหวานหวานหอมๆหน่อย ลองชิมดู
อืมอันนี้หวานจากอะไรอ่ะ
หวานจากตัวเมล็ดกาแฟด้วย แล้วก็ผมใส่ไซรัปนิดนึงด้วย
จริงเหรอ อ๋อ
เพราะว่าผมชอบ character รสชาติประมาณนี้เวลาผมทานนะ แต่ถ้าคนคนไม่ทานหวานก็ตัดไปออกก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมลองเสิร์ฟตามที่ผมผมชอบก่อน ให้เพื่อนทานดู
เห็นว่ามีเมนูใหม่
เมนูใหม่เหรอ นี่นี่นี่ต้อนรับ summer ครับ ฤดูร้อนประเทศไทย มีทั้งเอ่อเป็น pineapple soda แล้วก็ผมตั้งชื่อว่า summer แล้วกัน เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยมันก็อยากกินน้ำผลไม้แล้ว ก็เลยคิดเมนูขึ้นมาเป็นเป็นสับปะรดกับกาแฟ
อ่า ก็
รสชาติออกออกออกมาโอเคเลยนะ มีลูกค้าหลายคนบอกว่า เออเพิ่งเคยทานรสชาติสับปะรดกับกาแฟ
โอเคใช่
ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
จริงๆแล้วปอร้องเพลงถูกป่ะ
โอ้ยผมร้องเพลงโหแต่ว่าทั้งปีที่แล้วกับปีนี้นี่เรียกว่าเกิน
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะร้องน้อยมากเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดไง
อ่าใช่
ก็เลยต้องหาอะไรทำที่เรารักและเราชอบแล้วก็
อืมคือตรงเนี้ยอยากจะรู้เรื่องพื้นที่ในการเปิดแล้วก็ราคาในการเปิดร้านแบบเนี้ยเห็นปอบอกว่ามันเปิดไม่ได้ใช้งบสูงมากเนี่ยธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนใฝ่ฝันทุกคนต้องอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
อืม คือผมโชคดีที่ผมพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่หน้าบ้านเนาะ
อืม
เราไม่ต้องเสียค่าเช่าที่เราแค่เอา step เนี่ยจากประตูบานเลื่อนของร้านที่บ้านเนี่ยห่างจากตรงนี้ไปถึงตรงทางเท้าเนี่ยความกว้างความลึกครับเจ็ดสิบเซนเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงไปทางเท้ามันเป็นเหมือนชานชานตึกอ่ะเนี่ยถ้าถ้ามองไปทางนี้เห็นไหมครับ
อ๋อ งานตึก อ่าอ่าอ่าครับ
เนี่ยฮะอ่ามันจะเป็นเหมือนชานตึกซึ่งเราก็เอาพื้นที่แค่ตรงนี้แหละเราก็ต้องทำมันให้คุ้มค่าที่สุดพยายามคิดและออกแบบเอง ว่าในพื้นที่ความลึกเจ็ดสิบเซนเนี่ยกว้างได้เท่าไหร่ที่จะไม่รบกวนร้านข้างหลังด้วย
พื้นที่แล้วแต่ว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่
ใช่
โหคนเยอะมากปอ
ฮะ
มันเป็นแบบนี้ทุกวันปะ
มันแบบนี้แหละครับ
แต่พูดถึงโครงสร้างใช่ไหม
ใช่พูดถึงโครงสร้างโครงสร้างอ่ะคือออกตัวกันนะไม่ใช่เป็นเป็นช่างก่อสร้างหรือว่าอะไร
แต่นี้ปอทำเองทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่างเลยแต่ปรึกษากับช่างเพราะว่าร้านอ่ะมีช่างซ่อมรถอยู่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็พอตัดเหล็กเป็นมีเครื่องมือเชื่อมเหล็ก
อืม
เราก็สร้างตามตามจินตนาการเลยเสานี้มันต้องคู่กับเสานี้เพื่อที่จะรับกับแผ่นนี้แปะอันนี้ลูกคั่นระหว่างกลางเงี้ยสมมติยกตัวอย่างเช่นเสานี้อยู่ที่จุดเริ่มต้นห่างไปอีกหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วไม่มีอะไรตรงกลางเลยอ่ะ
อ่า
เวลาเราเอาแผ่นมาติดอ่ะปิดหน้าหลังมันก็ไม่มีอะไรให้ยึด
อ่า
แล้วไอ้ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าลูกคั่นไอ้พวกนี้คือปัญหาของคนที่ไม่เคยสร้างร้านมาก่อนอย่างเนี้ยคือคนที่ไม่เคยก่อสร้างเนี้ย
อ๋อ
จะงงมาก
โครงสร้างคือเหล็ก
เหล็กเหล็กล้วนเหล็กกล่องล้วนแล้วปิดด้วยผิวเนี่ยเป็นวัสดุเขาเรียกว่าบอร์ดบอร์ดสำเร็จรูปบอร์ดซีเมนต์มันจะไม่ใช่ยิปซัมนะยิปซัมมันจะเบาอันนี้บอร์ดที่เอาไว้ใช้กับภายนอกใช่แล้วเราก็ปิด
อ่า ก็คือจะหนากว่ายิปซัม
ใช่หนากว่ายิปซัมแล้วก็ฉาบฉาบปูนอะ
อ๋อนี่จับ
skim อ่า skim บางอยากได้ texture ของความเป็นแบบเป็นเป็นมันเป็นผนังปูนอะไรเงี้ย
แล้วนี่ก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องนิดหน่อย
กระเบื้องโมเสกครับดูให้มันดูมีความเป็นแบบเป็น feel อะ feeling มากกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไอเดียเลย Pinterest มีเยอะมากผมก็ได้ไอเดียมาจาก Pinterest แล้วก็มา adapt เอากับตอนที่อยู่พื้นที่หน้างานจริงอะไรเงี้ย
พอแล้วพวกเอ่อไม้นี่ปอสั่งสั่งต่างหากใช่ปะ
เป็นนี่ครับก็สั่งตามร้านพวกประตูวงกบหน้าต่างเลยแต่เขาจะมาเป็นดิบนะเราต้องมาย้อมไม้เอง
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็สั่งร้านกระจกมาติดอีกทีกระจกนี่ก็แล้วแต่ความชอบว่าใครชอบหนากี่มิลอะไรก็แล้วแต่
อ๋อทำเองทุกขั้นตอนเลย
ใช่โช้คนี่ก็สั่งมาจาก Shopee ครับผมก็
อ๋อ สนนราคาโครงสร้างอะปอเท่าไหร่
ถ้าไม่รวมค่าช่างนะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างใน
แค่ของ
ห้าหมื่น บาทจบ
อ่า
ตัวฐานสร้างร้านพวกเหล็กพวกผนังพวกไม้กระจกอะไรต่างๆได้ครับนี่ลองดูน่าดูมาข้างล่างเห็นปะมันจะเป็นเหล็กเหล็กรางเนี่ย
เดี๋ยวปอพาไปดูนี่หน่อย อ่าฮะ
ลูกขั้นเห็นปะ แล้วก็เป็นอิฐมวลเบารับมันจะเป็นเหล็กเหล็กที่มันเป็นเหล็กตัว
อ๋อ
L อะครับเหล็ก plate อะมันจะมีมันจะมีหน้ารับของมันอยู่แล้วเราก็เอาอิฐมวลเบามาวางนี่เห็นไหมวางวาง
อ่า อ๋อ
วางวาง
เป็นเคาน์เตอร์
อ่าแล้วก็ top ด้วย ปูนกาวก่อนแล้วเนี่ยปูนกาวเนี่ยโอ๊บแล้วก็เอาเอาอันเนี้ย
อ่า
เอาแผ่นกระเบื้องเนี้ยวางบนสุดใช่
อ่า ท็อป
ทำตามจินตนาการเลยครับไม่ต้องแบบมีผิดถูกแต่เอาให้มันแข็งแรงแข็งแรงไม่แข็งแรงอยู่ที่โครงเหล็กครับ
นี่แข็งแรงมากนะ
แข็งแรงมากขึ้นไปเหยียบขึ้นไปกระโดดได้เลยเพราะว่าดูลูกขั้นกับเหล็กเนี่ยฝังยึดไปกับข้างล่างเนี่ยใช่
อันนี้ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดปิดปิดตรง
ปิดประตูร้านใช่ไหม
ประตูประตูตรงนี้
มันก็จะติดแค่นี้เลย
ก็คือเหมือนการปิดร้านไปในตัว
ใช่ใช่โอเคแมวมืออาจจะเข้ามาแต่เราก็ save ของหน่อยเราก็ทำให้มันมิดชิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เก็บในถังมันก็จะมีแค่แก้วเท่านั้นที่อยู่พวกนี้เก็บหมด
ก็ปิดหน้าร้านได้
ใช่ครับปิดก็ปิดปิดปิดบานเกล็ดได้
โอ้เยี่ยมเลยฮะไอเดียที่ดี
เนี่ยลองสังเกตดูครับระหว่างความต่างเนี่ยอันนี้คือแผ่นด้านในที่ไม่ได้ติดบอร์ดเรียบเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
ส่วนตรงนี้ติดบอร์ดเรียบด้านนอก ในนอกติดอันในไม่ติดอ่าแค่นี้เอง ส่วนด้านหน้าเราก็ create เลยครับใครมีอะไร create ขนาดไหนก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยตอนแรกผมมีแค่นี้เองแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นที่เก็บของเป็นที่ไม่สวยงามก็บอกที่บ้านว่าเออขอปรับตรงนี้อีกนิดนึงดีกว่าเผื่อให้คนมานั่งรอ
อ่า
คือใช้พื้นที่คุ้มมากครับแค่เจ็ดสิบเซนเอง
สุดท้ายอยู่ที่ไอเดียครับ
ใช่
ร้านกาแฟไม่จำเป็นต้องเป็นร้านใหญ่
ใช่
คือปอเนี่ยลงลึกเป็นเรื่องเมล็ดกาแฟด้วย
อืม
กาแฟที่ออกมาก็ได้ดีด้วย
อืมขอให้ใส่ใจอ่ะคุณภาพอ่ะคือเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเขาจับไตได้ง่ายมากแค่ จิบเดียวเขาก็รู้แล้วว่ากาแฟร้านนี้คือยังไงถ้าเราอยากไปต่อได้บนทางนี้เราก็ต้องเราต้องไม่เราต้องไม่กักอ่ะเราต้องไม่โกงอ่ะเราต้องไม่โกงผู้บริโภคมากกว่าครับผม
ฝากร้านหน่อยปออยู่ตรงไหนครับ
เออร้านผมอยู่แจ้งวัฒนะครับเส้นอ่าบีไฮครับห้างบีไฮหรือว่าเส้นมสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
จริงๆใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดได้เลย Yummy B นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใครที่สนใจในเรื่องนี้ครับผมก็สามารถเข้ามาติดตามมาสอบถามปอได้
จริงมีมีหลายหลายคนครับลูกค้าหลายคนบอกพี่มีพื้นที่ประมาณนี้ที่ต่างจังหวัดแต่ว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องทำยังไงก็มาปรึกษาได้ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ
อ่าครับแล้วก็กาแฟอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ขอบคุณคุณอัพด้วยนะครับวันนี้อุตส่าห์แวะมาหากันแล้วก็หวังว่าเศรษฐกิจเราจะ ดีขึ้นในเร็ววันก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ช่วยกัน safe zone กันไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับยังไงใครผ่านมาทักทายกันได้ครับ
ครับ
บ๊ายบาย